ครับท่านผู้ชมครับที่เราเห็นอยู่บริเวณนี้ครับเป็นจุด คิวรถครับที่นากระสังครับ บรรยากาศผู้คนมากมายก็มารอขึ้นรถครับก็จะมีรถตู้บริการนักท่องเที่ยวเพื่อเดินทางไปยังประเทศ กัมพูชาครับหรือว่าจะกลับเข้าตัวเมืองปากเซ ครับท่านผู้ชมครับ รถของ กรีนพาราไดซ์นะครับท่านผู้ชมก็จะมีรถที่สามารถไปยังประเทศกัมพูชาได้หรือเดินทางไป เสียมเรียบนั่นเองครับท่านผู้ชมนี่ครับฝรั่งคู่บ่าวสาวครับมาเที่ยวโอ้สบายดีเด้อ นี่ครับก็จะมี คนไทย หรือต่างชาติเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจครับ บรรยากาศครับ ก็จะมีป้ายบอกสถานที่เที่ยวต่างๆแล้วก็ คิวรถเวลารถออกไปมาครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศครับ นี่ สาว ต่างชาติ